โมตสาภคุวัตตโอะระตสมมาสัมบุตัสสันะโมตสาภคุวัตตอะระหะตสัมมาสัมบุตัสสันะโมตสาภคุวัตตอะระหะตสัมมาสัมบุตัสสัการเจริญภาวนา เดินทางตัิน <ically entender it> <uffs und Jung net> ให้ข่าวสะอาดทั่วร้องจะทำอย่างไรเท่าที่ทำกันคือเราเรียกว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนา คือเป็นวิธีที่ทำจิตให้ใสสะอาดขาวรอบทั่วพร้อมธรรมะวิปัฒนาวิปัฒนา จิเมื่อมีวิธีสองอย่างก็ทำให้บุคคลบางคนอาจจะเกิดความสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าการเจริญสมถกรรมาฐานภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา อันใดจะดีกว่ากันทั้งสองอย่างนี้ก็ดีทั้งสองอย่างก็ดีทั้งสองอย่างแต่ต่างกันโดยลักษณะอย่างแรก จิตให้สงบมันก็เพื่อทำใจทำใจิตให้ผ่องใสนั่นเองอย่างที่สองทำใจให้รู้แจ้งเห็นจริงก็ทำใจให้ผ่องใสเหมือนกันคือความหมายแล้วก็ไปสู่ที่เดียวกันถ้ามีใจิตใจรู้แจ้งเห็นจริง จิตใจก็ผ่องใสได้ถ้าจิตใจสงบจิตใจก็ผ่องใสได้ฉะนั้นวิธีทั้งสองอย่างธรรมกภาวนากับวิปัสสนาภาวนาจึงนับว่าดีทั้งนั้น,น,นแต่ถ้าจะทำทีเดียวกันสองอย่างก็ดูเป็นการ วุ่นวายหรือเป็นการลำบากเรามีปััสนามีลักษณะในการที่จะต้องรู้แจ้งเห็นจริงต้องจับเอาอารมณ์อันใดอันหนึ่งมาพิจารณาส่วนสมถะไม่ต้องจับอารมณ์มาพิจารณาแต่ก็จับอารมณ์ ่อให้จิตอยู่เป็นที่หรือให้จิตอยู่เป็นหนึง่งก็เพราะฉะนั้นจะทำพร้อมกันจึงเป็นการยากแต่จะทำแต่ละโอกาสหานัดก็ทำได้แต่จะ,จะทำอย่างเดียวกดก็ได้เหมือนกัน คือไม่ต้องทำสองอย่างก็ไปสู่ความของใสแห่งจิตใจอันเดียวกันเมื่อการเจริญภาวนามีวิธีการทั้งสองหลักการนี้ทุกวันนี้จึงทำให้การปฏิบัติมุ่ง อแต่การมีอารมณ์เป็นหนึ่งที่เรียกว่าองกมธกรรมะหรือวิปัสสนาเพื่อให้รู้แจ้งม,มุ่งทำกันโดยทั้งสองอย่างนี่จนมักจะลืมความหมายไป เพราะที่ว่ามักจะลืมความหมายไปลืมอย่างใดลืมอะไรยคือลืมนึกว่าการทำจิตให้โปรงใสลืมนึกว่าความมุงหมายคือทำจิตให้โปร่งใส ให้ใส้สะอาดหรือให้ขาวรอบดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นการทำดจิตให้ขาวสะอาดร,รอบเรามีวิธีทางรักที่ทำได้ เรามีวิธีธรรมที่ทำได้โดยไม่ยากและไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นธรรมทกธรรมฐานหรือเป็นพิพัสนากรรมฐานไม่ไปไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นสมถะภาวนาหรือวิพัสนาภาวนา มีอยู่อย่างเดียวว่าคือเรากำหนดปล่อยวางอารมณ์เรากำหนดปล่อยวางอารมณ์ทำให้จิตใจ จิตว่างทำจิตให้ว่างกับจิตเดิมบางท่านอาจสงสัยว่ามันเป็นอันเดียวกันหรือว่าต่างกันทําจิตให้ว่างนั่ง นละอย่างเป็นคนระอย่างการทำจิตว่างกับจิตเดิมเป็นคนละอย่างกันจิตเดิมคือเป็นจิตที่ไม่ต้องทำจิตเดิมไม่ต้องทำแต่จิตที่ว่าง เป็นจิตที่ต้องทำเมื่อทำจิตให้ว่างแล้วก็เข้าถึงจิตเดิมตามกันโดยอย่างนี้จิตเดิมจิตเดิมนี่คืออะไรจิตเดิมนี้คืออะไร ปอย่างไรมาอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งหรือเป็นอีกในหนึ่งอันลึกเข้าไปเหตุนัจึงต้องทำจิตให้เข้าถึงจิตเดิมจะเดินภาวนาให้เข้าถึงจิตเดิมจิตเดิมพระพุทธเจ้า รรมชาติผ่องใสมาแต่เดิมเป็นธรรมชาติเดิมเป็นธรรมชาติผ่องใสมีแสงสว่างเดิมอันนี้เรียกบาลีว่าประพัศิสออันนี้ไม่ต้องทำอันนี้เป็นธรรมชาติตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเกิดไม่เคยดับของเดิมจึงเรียกว่าจิตเดิม หรือจิตที่เป็นอมตะจิตอมตะธาตุาคือไม่มีการเกิดไม่มีการดับอันนี้เป็นจิตเดิมก็และจิตเดิมนี่แหละที่ต้องมาค้องเวียนว่า,ายไถเกิดถือเอารูปเอานาม ชาติเอาพวกก็กลายเป็นเวียนว่ายตายเกิดไปแต่จิตเดิมไม่ได้เกิดไม่ได้ตายเมื่อจิตเดิมไม่ได้เกิดไม่ได้ตายแต่จิตเดิมเข้าไปหลงเข้าไปรวมอยู่ในรูปเวทนาทัญญานทั้งขงานวิญญาณเข้าไปรวมหรือเข้าไปยึดถืออยู่ในขันห้าหรือในรูปในนาม ก็เป็นภพเป็นชาติขึ้นมาก็มีการเกิดมีการแกร่มีการเจ็บมีการตายการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นขันขันห้าหรือเรียกว่าเป็นรูปนามเมื่อรูปนามสิ้นอายุหมดปัจจัยหมดบุญหมดกรรมก็จิตเดิมนี้ก็ต้องรับผลคือถือเอาพพมาชาติมาอีก แล้วก็เข้าไปอยู่เข้าไปยึดมัน่นแทรกซึมอยู่ในรูปนามอันเป็นขอใหม่ฉะนั้นจึงได้ความว่าจิตเดิมนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยตายหรือไม่เคยเกิดไม่เคยดับจิตเดิมนี้ว่าเป็นจิตอันผ่องใสสะอาด อยู่แต่เดิมแล้วก็จิตเดิมนี้เองทำให้ขาวสะอาดทำให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้พระพุทธองค์ทรงเทศนาว่าอริยสาวกได้รู้ว่าจิตเดิมนี้ทำให้สะาดผ่องใสจากอุปกิเลสทั้งหลายอันเป็นเครื่องเ้าหม้อจอเข้ามาได้ จึงทำจิตให้หลุดพ้นออกจากเครื่องตาหมองได้ก็จะพ้นจากความทุกข์คือเกิดแกด่เจ็บตายหรือถึงพะน,น,นิพานก็ได้ความว่าจิตเดิมนี้เป็นของบริสุทธิ์จะต้องและก็ไม่ใช่ของดับหากบางคนนักปราชญ์ในสมัยนี้ ก็มักถือว่าพระนิพพานนั้นไม่มีอะไรแล้วจะมีจิตเดิมแต่ที่ไหนอีกแล้วในเมื่อดับศูนย์หมดแล้วดับภพบดับชาติดับอะไรหมดแล้วจะมีจิตเดิมที่ไหนอีกความจริงจิตเดิมนี้เป็นของไม่ดับไม่ศูนย์คือเป็นของไม่ดับไม่ศูนย์เป็นอรระาต และอมตมธาศนนี้แหละจิตเดิมนี้แหละผู้ปฏิบัติเจริญธรรมฐานกรรมฐานหรือเจริญมิปัฒนาโดยตรงก็ดีเพื่อต้องการให้บรรลุถึงจิตเดิมก็ย่อมจะให้สำเร็จประโยชน์เรียกว่าผู้ที่ทำจริงให้บริสุทธิ์แล้วก็ควรแก่การงาน ทำรรมควรแก่การงานคือย่อมให้สำเร็จประโยชน์เพราะจิตเดิมนี้เป็นของสักิ์เป็นทิพย์คือเป็นของทิพย์ของสับิ์ของทิพย์จะให้สำเร็จประโยชน์คือ ที่ปฏิหารหรือฤทธิเดชต่างๆได้ให้เกิดญาณต่างๆเป็นตนว่าปรรลกชาติได้รู้ความจุติปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ,อยังอาสวะกิเลสให้กึิ้นไปเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่งอยู่ที่ใต้ทนโพเมื่อตัดรูหรือก่อนที่จะตัดรูพระองค์ทรงทำสมาธิทรงทำสมาธิด้วยประการอันควรแล้วจนถึงจิงบริสุทธิ์เมื่อถึงจิงบริสุทธิ์แล้ว พระอ,องค์ก็ทำการงานให้สำเร็จประโยชน์โดยที่ถัดจิตนอกจิตของตัวนี้ดูอดีตชาติคือภูเพนิวาสานุตทิยานนอกจินดูข้างหลังเมื่อนอกจินดูข้างหลังคือเรียกว่าที่ผ่านพ้นมาแล้วก็เลยเห็น การเกิดของตนอตนเกิดมาแล้วลตนเกิดมาแล้วตนเกิดมาแล้วจังหลายชาติแล้วชาติที่หนึ่งเกิดเป็นอเวทันดอนเกิดเป็นพระโพธิชัดชัดนั่นชตินั้นชัดนั่นถอยไปพ้วยชาติพันชาติเมือชาติแสนชาติ หายขับหลายโกรหลายสงไขจนนับไม่ถ้วนโอการเวียนว่ายใจเกิดมันก็มาจากเงาเดิมคือ้าจิตเดิมนี่มันไม่ตายมันรับรองกรรมรับรองกิเลสรับรองวิบากจึงได้เวียนเกิดเวียนตายอยู่เชน่นนี้แต่จิตเดิมมันไม่เกิดมันไม่ตายมันไม่ได้แยกออกมันยังมี อุปาทานอยู่จึงต้องเกิดอยู่ไปทานมาลูดังนี้ก็เรียกว่ามาปปาาีญาณรูปร้ปุเพนิวาสานุสติญาณรู้การเกิดของตนมาลูการเกิดของตนอ๋อตนนี้เกิดมาจากเหตุมีกิเลสเป็นตน้นแล้วก็รู้ของคนอื่นด้วยลองดูของคนอื่นบ้างสัตว์อื่นบ้าง คนอื่นก็ยังเดียวกันเวียนเกิดเวียนตายก็นั่นก็เวียนเกิดเวียนตายเพราะหยางเพราะกิเลสเพ,พราะกรรมเพราะรูปเพราะโกรธเพราะหลงเพราะราคาเพราะโทสะโมหะเพราะถือตัวเพราะถือตนเพราะธาตุนหาหะรู้ทั้งตนรู้และทั้งคนอื่นทีนี้ก็รู้ทั้งตนรู้ทั้งคนอื่น แล้วเกิดที่นี่ก็ได้เหตุได้ผลว่าทั้งตนงคนอื่นมาจากพยายามมาจากตัณหาทั้งสามหรือกิเลสทั้งหลายก็กิเลสทั้งหลายมันมาอย่างไรท่านก็กำหนดรู้แล้วก็ยังอาสวะก,กิเลสทั้งหลายให้สินกกส้นไปเมื่ออาสวะกิเลสสิ้นไปท่านก็รู้ว่าเออตอนนี้ไปเราไม่เกิดแล้ว เราไม่ตายแล้วเราพ้นแล้วก็อะไรเร้พ้นอะไรเล่าไม่เกิดอะไรเล่าไม่ตายก็คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นเองจิตนั้นบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วอันนี้เรียกว่าหลุดพ้นโดยมียานอันแจ่มแจ่มบรรลุถึงพระนิพพาน หรือมันรู้ถึงอัตมาธรรมอัตม,ธรรมาธาตุสายญาณโยมท่านผู้ความทั้งหลายอันนี้เรียกว่าของเดิมบริสุทธิ์แล้วจริงอยู่ขันหนึ่งแต่ขันที่สองขั้นที่สองญาณต่างสามได้บังเกิดขึ้นก็บริสุทธิ์ด้วยการไม่มีกิเลสเข้าจรเข้ามาต่อไปอีกแล้ว อันนี้เรียกว่าสุชาติสุภพสุดท้ายก่อนที่จะจบการแสดงนี้ถ้าจะมีคำถามว่าก็จิตเดิมเดิมครั้งแรกมาจากที่ไหนจึงว่าจิตเดิมจิตเดิมจิตครั้งแรกหรือเกิดผลแรกมาจากที่ใดอันนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่เทศนาแต่ท่านบอกท่านไม่เทศนาแต่ท่านบอก ท่านบอกว่าอย่างไรคือท่านบอกว่าอย่าไปรู้เลยอย่าไปรู้เลยมันไม่รู้หรอกเสียเวลาอย่าไปรู้มันเสียเวลาจะไปนั่งนับกรวดนับายในท้องหมหาสมุทรในท้องบังทานนั่งสองร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี หมดปีมันก็ไม่หาที่จะนักทวนได้การเกิดแล้วมันไม่พบรอกในครั้งแรกมันไม่พบรอกคือว่ามันไม่ปรากฏคือมันไม่ปรากฏ,ากฏเบื้องต้นเพียงแต่ทำที่สุดให้มันสุดสิ้นไปเท่านั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายจะมีพระบาลีว่าหามตักข้ยัง ทุกยายเบื้องต้นแห่งภพหาปรากฏไม่คือไม่ปรากฏคือหมายความว่ามันมีมากจนไม่อาจที่จะนับถ้วนมากจนไม่มียานที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้าจึงไม่เทีนาบอกว่าชาติตนนั้นคืออะไรแด่บอกว่า มีที่สุดคือว่ามันไม่สุดแต่ว่าทาให้สุดได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายอันนี้คือจิตเดิมก็เท่าที่ท่านพระคุณเจ้าทีถนามมาก็ได้ความว่าจิตเดิมคืออะไรไปอย่างไดมาอย่างไดเป็นอยู่อย่างไดอันนี้คือจิตเดิม ราะฉะนั้นการทำสมาธิจากสองประการความคนหรือในสมัยนี้มักจะลืมไปว่าทำเพื่อให้จิตบริสุทธิ์แต่มักจะทำกันเพื่อให้จิตรู้แจ้งหรือทำให้จิตสงบนิ่งไม่ได้เพื่อให้จิตบริสุทธิ์หลุดพ้นมันจึงลืมความหมายไปเพราะฉะนั้นเราท่าน หมีความสงสัยในการเจริญภาวนาในเรื่องสมทานวิปัฒนาหรือวิปัฒนาภาวนาเราก็ปัดออกเสียว่าอันนี้มันเป็นมรรมรือวิปัฒนาเราก็ปัดออกเราก็เพียงแต่กำหนดอารมณ์แล้วปล่อยวางปละวางเสียทำจิตให้ว่าง ทำจิตให้สงบทำจิตให้ผ่องใสอันนี้ก็ปรท่องไปศึกษาเล่าเรียนอะไรแล้วเมื่อจิตสงบจิตผ่องใสแล้วก็จะเกิดญาณขึ้นมาทีหลังหรือทำจิตให้มนุษยถึงขั้นฟามเป็นทิพย์แล้วก็ย่อมจะสำเร็จประโยชน์ในโลกียะหรือโลกุตระ ควรแก่บุญวาทนาะบารมีอของตนตนเทศนามาถึงเรื่องสมาธิสมำขังต้นก็ขอยุติในความรวงโดยย่อด้วยประกาศราชน,นี้